เอาละครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาระเบิดความมันสะใจกันต่อนะครับเรียกได้ว่าคู่แรกก็สะใจไปแล้วครับน็อกกันยกที่หนึ่งเท่านั้นเองครับวันนี้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมครับเราถ่ายทอดสดจากลานด้านหลัง Max Muay Thai Stadium pattaya ครับอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นว่าบรรยากาศที่นี่นั้นแฟน muaythai น่ารักมากแล้วก็เต็มความจุเหมือนเดิมลองดูนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวานี่คือครอบครัวคนรัก muaythai นั่นเองนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเรามาลุยกันต่อนะครับใน muaythai ตัดเชือกรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองนะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมคู่นี้ท่านผู้ชมครับผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าอย่ากระพริบตาและอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาก่อนแล้วนะครับแล้วเคยฝากรอยแค้นกันมาและต่อยไม่มีหยุดด้วยนะครับโดยนักชกมุมน้ำเงินนั้นจากอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับฉายากระเหรี่ยงพันดุจากค่ายเมฆจิรกิจอายุ ยี่สิบ ปีเป็นนักมวยแบบเล็กพริกขี้หนูนะครับออกอาวุธเรียกได้ว่าทุกลูกทุกดอกไม่มีหมดจริงๆนะครับไปเจอเขาเลยว่าเขาจะจัดจ้านและแซ่บขนาดไหนนะครับมุมน้ำเงินครับกระเหรี่ยงพันดุยอดดอยเมฆจิรกิจ เนี่ยแหละครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับก่อนอื่นเลยขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ กะเหรี่ยงพันดุนะครับจากค่ายเมฆจิรกิจอายุ ยี่สิบ ปีสถิติการชก เจ็ดสิบ fight ชนะ สี่สิบสอง เสมอ สอง แพ้ ยี่สิบหก นี่คือยอดดอยเมฆจิรกิจ ส่วนนักชกมุมแดงครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเขาเคยแพ้ยอดดอยมาก่อนแล้วเขาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวกีฬาช่องแปดนะครับว่าวันนี้มาเพื่อล้างแค้นโดยเฉพาะและจะนำเข็มขัด the Champion มวยไทยตัดเชือกกลับไปให้ได้ครับคนนี้เป็นนักชกจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับฉายายอดนักสู้คนเหนือโลกจากค่ายชอชนาทิพย์อายุน้อยกว่านะครับอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองคนนี้ถอยไม่เป็นนะครับและซ้อมหนักมากไปเจอเขาเลยนะครับนักชกมุมแดงยอดนักสู้คนเหนือโลกโบวี่ชอชนาทิพย์ นักสู้จากจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่คือโบวี่ชอชนาทิพย์ปรบมือครับ เขาบอกแล้วนะครับวันนี้จะล้างแค้นให้ได้ครับสถิติการชก เก้าสิบ fight ชนะ เจ็ดสิบ เสมอ สาม นะครับและแพ้ สิบเจ็ด fight นี่คือรอบรองชนะเลิศ muaythai ตัดเชือกคู่ที่สองนะครับส่งไม้ต่อให้กับทีมผู้บรรยายเลยครับ
โอ้โหกับคู่แรกนั้นต้องบอกว่านกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำแต่สนุกดูเดือดเหลือเกินครับสมศักดิ์ศรีของ the Champion มวยไทยตัดเชือกแล้วเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการนี่ยังเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับระหว่างโบวี่ชอชนาทิพย์ยอดนักสู้คนเหนือโลกจากอุบลราชธานีครับจะเจอกับยอดดอยเมฆจีรกิจหรือว่ายอดดอยแก้วสำริดนะครับกะเหลี่ยงพันดุจากเชียงใหม่ครับ
ครับท่านสวัสดีท่านผู้ชมครับอ่าวันนี้
<laughs>
นะผมก็มีโอกาสได้มาทักทาย
ครับผม
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ
อืม ครับผม
วันนี้ก็ความมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
อ่าฮะ
อาบอกพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านนะความมันเรายังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน
ครับผม
นะครับตอนนี้สนามมวยก็ไปใกล้แล้วนะใกล้แล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ครับถ้าทันเนี่ยจะให้เอาสักสิบหก สิบเจ็ดนี่แหละครับ
อ่าฮะ
อ่าแต่ว่าไม่มั่นใจนะต้องต้องต้องดูแล้วแต่จังหวะโอกาส
ครับผม ต้องต้องทำให้ดีที่สุดด้วย
ต้องให้ดีที่สุดมีความปลอดภัยนะครับต่อไปท่านไม่ต้องห่วงนะครับระบบ
ครับ
Security เราจะมีหมดนะครับ
อ่า
โซนนี้ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ฉุกเฉินท่านเดินออกฮะ
ครับผม
ค่อยๆเดินออกฮะสองนาทีทุกคนจะออกจากสนามมวยได้หมด
แล้วที่สำคัญโอ้โหสนามแห่งใหม่เนี่ยใหญ่กว่าเดิมด้วย
ครับขยายใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็
จุ
อัศจรรย์ใหญ่ขึ้น
จุคนได้มากกว่า
จุคนได้มากขึ้นนะรวมๆแล้วก็ประมาณ
อ่า
สองพันเจ็ดร้อย แปดร้อยคน
ใช่ครับโอ้โหไว้รองรับ
นะครับ แสงสีเสียงเราเราขยายขึ้นหมดฮะ
อืมเพราะเพราะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย
อ่า
อ่าคนไทยเนี่ยออกมาบ่นว่าเข้าดูไม่ได้ อ่าตอนนี้มาเต็มที่เลย
ครับ ได้ขยายขึ้นครับขยายขึ้นอีกหน่อยครับ
อ่า
ก็วันนี้ก็เป็นโบวี่นะครับกับยอดดอยนะครับซึ่งซึ่งเคยแพ้เคยชนะกันมาครั้งหนึ่งแล้ว
ครับผม อ่าคู่นี้ดูเดือดทุกครั้งที่เจอครับ
อ่าดูเดือด ครับก็คิดว่ายอดโบวี่ก็จะมาแก้แก้มือในรอบนี้นะแล้วการแก้มือเที่ยวนี้ก็สามารถที่จะได้มีโอกาสเข้าไปชิงเข็มขัด
อ่า
the Champion มวยไทยตัดเชือกด้วย
ครับผม
นะครับแต่ว่ายอดดอยก็ไม่หมูให้โบวี่แล้วครับงานนี้โบวี่ก็ไม่ใช่ว่า
จะกิน
จะกินยอดดอยง่ายๆนะเราต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
อ่า ก็ต้องต้อง
ครับ
คู่นี้เจอกันทุกครั้งนี่สนุกดูเดือดทุกครั้งครับ
ครับ งานนี้บอกบอกได้เลยนะท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะอย่ากระพริบตาไปไหนอย่ากระพริบตานะครับ
อ่า อย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำ
อ่า
ดูคู่นี้ก่อน
ดูคู่นี้ก่อน
ครับคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับยอดดอยเมฆจิรกิจหรือว่าแก้วสำริดนั้นก็คือคุณศรีเมืองสิงห์สวนเงินนะครับ
นะครับ
อ่า
หรืออาจารย์ศรีเมืองนั่นเอง
กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับเป็นกรรมการใจดีรูปบางไวสร้อยนะครับ
เอาละครับ
ให้คะแนนสามท่านนั้นมียอดยิ่งเกษรมาลาสนธยาภัยอนันต์และก็นาคินกำศรีครับ ยกแรกเริ่มขึ้นครับเจอกันมาแล้ว รู้กลิ่นตัวกันได้ดียอดดอยเดินหน้าลุย เอาละครับเจอแข้งซ้ายของโบวี่ อย่าหนีอย่าหนียอดดอยบอกอย่าหนี มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับของแท้ของจริงยอดดอย
ต้องบอกว่าอย่ากระพริบตาครับติดให้ห้าดาวก่อนชกครับครั้งที่แล้วก็ใส่กันมาอย่างต้องบอกว่ายับเยินครับครั้งนี้
โอ้ยนี่ครับลำตัวสลับใบหน้า
โอ้ย ไม่ไปโกรธกันตั้งแต่ชาติปางไหนครับนี่ครับโอ้โห หมัดซ้ายของทางด้าน อ่าโบวี่ครับ
เจอกันทุกครั้งสนุกทุกครั้งสวนด้วยหมัดซ้ายโบวี่รอจังหวะและนี่ครับยอดดอยมีศอกขวาโอ้ย
ถือว่า
บรรยายอาวุธนี้ไม่ทันแน่นอน
ถือว่ามาเจอกันรอบนี้ครับถูกคู่จริงๆครับอุ้ยต่อยลำตัวแล้วขึ้นใบหน้าเลยครับ
ในรอบ the Champion มวยไทยตัดเชือกนั้นต้องจับฉลากนะครับ จับฉลากเพื่อที่จะหาคู่ชกในในในไฟแรก
ครับ
ก่อนที่จะหาตัวผู้ชนะนั้นเข้าไปชิงชนะเลิศ
และนี่ครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ the Champion มวยไทยตัดเชือกความมันแบบนี้ครับ คู่แรกก็เอาชนะน็อกครับแต่ดูคู่นี้ครับเชื่อได้เลยว่าต้องเร้าใจกว่าเดิมแน่นอน
อ่า ยอดดอยนั้นเป็นมวยเปิดเกมเข้าหาอยู่แล้วนะครับ จอล่างก่อนครับ
โอ้ย โดนต่อย
โอ้ย
เชียงใหม่ครับดูครับสาวกำปั้น อ่า ว่ายน้ำเข้าใส่เลยครับยอดดอย
อ้าวจอล่างก่อน นี่ก็มาตามสูตรเลยครับ โบวี่รอดักจังหวะหัวด้วยแข้งซ้ายครับ
โอ้
มาแล้ว
ย ได้เขี่ยล่างล้มลงไปครับ นี่ครับหลุดเลยโดนคืนด้วยแข้งขวา
โอ้โห มีส่วนมีโต้ตลอดครับโบวี่
นี่ครับ อ่าคุมเกมคุมจังหวะได้ดีครับโบวี่ โอ้หลุดอีกแล้วคืนแข้งขวาไปแข้งซ้ายไปฟรีๆครับ
หลุดและโดนลงโทษตลอดเลยครับ โอ้ เกมที่สนุกเร้าใจเลยครับยอดดอยเบียดเข้าหาอีก ล่างพยายามจะฮุกด้วยซ้ายครับ
โบวี่พยายามจะคว้าเตะหลุด โดนคืนด้วยขวา ดูครับนี่แข้งซ้ายของโบวี่ทำงานดีครับ
โอ้โห โอ้วันนี้มาละเอียดเหลือเกินครับโบวี่ขณะที่ยอดดอยนั้นสไตล์เดิมครับ ลุยเข้าหาเลยครับยอดดอยโบวี่วางซ้ายโอ้
นี่ครับ หลุดแบบนี้ไม่ดีครับ โอ้ย ฮุกซ้ายของทางด้านยอดดอย แกถอยหลังไม่เป็นจริงครับ
โอ้ยนี่ครับฮุกซ้ายนี่อันตรายจริงๆครับยอดดอย
ดูสภาพการฟิตซ้อมของโบวี่ครับถ้าเป็นคนอื่นนี่ล่วงหล่นไปแน่นอนอ่าหมดยกแรกซะก่อนครับเดี๋ยวมาตามกันต่อ
กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมกันอีกครั้งครับโอ้ย
ผมอยากให้แฟนมวยที่อยู่ทางบ้านครับได้ชื่นชมบรรยากาศนี้ครับต้องบอกว่าผ่านเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นแฟนมวยในบริเวณสนามแม็กซ์สเตเดียมปรบมือให้เสียงดังเลยครับสำหรับคู่นี้ฮะ
นี่คือความมันความเร้าใจโอ้ยแล้วฝ่ายน้ำเงินนะครับคนที่ขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงนั่นก็คือฤทธิจักรแก้วสำริดนะครับนี่ต้องบอกว่า import มาจากอังกฤษเลยครับ โอ้ยมาเลยครับนี่ครับ ฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงโบวี่พยายามจะสวนด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันครับดึงแล้วนี่ครับสวน
โอ้โห แต่ถากครับสำหรับโบวี่นี่คืนถากไปนิดหนึ่งครับ
โอ้โห
โอ้
ดูครับ
ยฮุกซ้ายอย่างที่บอกไปช่วงต้นๆครับว่าอันตรายครับสำหรับยอดดอย
นี่ครับดึงดึงปั๊บวืดแล้วโดนเลยครับพยายามจะตวัด พยายามจะเอาคืนเหมือนกันครับ
นี่ภาพบรรยากาศครับของแฟนมวยชาวไทยและก็ชาวต่างชาติครับ
โดยเฉพาะชาวจีน
แน่น อ่าแน่นขนาดตาทุกๆสัปดาห์เลยครับ
อ่า
ด้วยความที่มวยสนุกคู่ขี้ครับทำให้คนไทยแล้วก็คนต่างชาติเนี่ยติดเหลือเกินสำหรับ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับ
ว่ากันต่อครับยกที่สองใครจะเข้าไปชิง ระหว่างเพชรสลิดกับสนิทพัฒน์ครับจับตาดูดีๆโบวี่ฝ่ายแดงหรือว่ายอดดอยฝ่ายน้ำเงินครับ
บอกแล้วครับอย่าเพิ่งกระพริบตาสำหรับคู่นี้ ด้านโบวี่โอ้ยหลอกเตะนะครับแต่ต่อยหมัด นี่ครับแข้งซ้าย
พยายามเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยครับยอดดอย
อ้าวอุบัติเหตุครับฟันยางล่วงครับ
อ้าว
อุบัติเหตุครับ
อ้าว
จังหวะไม่มีอะไรครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตามต่อ แค่ฟันยางหลุดครับ
อ้าว
ไม่มีผลแน่นอน
อ้าว ว่ากันต่อขวางแล้วแทง โอ้ยไม่หนีนะครับโอ้ย
โอ้โห ล่างสลับบนครับยอดดอย
โอ้ย แกทิ้งนี่ยาวครั้งเดียวอยู่เลยครับ
เขาเรียกว่าเอาตายครับ โอ้ยโดนแข้งซ้ายต่อยหมัดเอาคืนเลยครับ วงในขยับเดินต่อเนื่องครับ
โอ้ครับแม่โบวี่รอจังหวะหลวมแล้วรอสวนครับขณะที่ยอดดอยนั้นพยายามเบียดเข้ามาแน่ พยายามโอ้เจาะล่างก่อนแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา
โอ้ย ได้เหมือนกันครับโบวี่จังหวะหมัดซ้าย พยายามปักหลัก รอครับนี่ครับโอ้โหตวัดแข้งขวา
พยายามจะเล่นก้านคอครับโบวี่อ้าว
ศอกมาใช้นะครับโบวี่
ยอดดอยยังคงเบียดเข้าไปวางแข้งขวาโอ้สวย
อ่าคืนด้วยขวาแม่นี่ครับพยายามสับศอก
ดูครับดูจังหวะของยอดดอยครับโบวี่นั้นดึงแล้วก็รอคืนรอสวน ยอดดอยเบียดเข้าหาอีก
โอ้ยปักศอกซ้ายครับ เต็มเต็มครับ ไม่หล่นครับคนเหลือเกินครับยอดดอย
เอา
พยายามสาวหมัดเหวี่ยงกำปั้นตี อ่า โอ้แก เอาเกียร์ถอยหลังไปไว้ไหนครับยอดดอยตีครับ
ดึงแล้วคืนดูครับ อ่าจังหวะนี้สวยเหลือเกินครับยอดดอย
จับในอ่าตีไม่ชัดเจนครับจังหวะนี้ ในช่วงปลายยกที่สองครับโอ้ย
ดอยยังคงเดินต่อแล้วเจาะล่างก่อนวงในพยายามจะขวาง
ขยันออกอาวุธครับสำหรับยอดดอยล่างสลับบนไปเรื่อยนี่ครับเตะขาพับ ตี โอ้ยแก้วสำลิดสั่งเดินอย่างเดียว
ยอดดอยขยับเข้าหาจอล่างแล้วตีครับทิ้งด้วยหมัดขวามีฮุกซ้ายสลับโบวี่พยายามจะโต้ด้วยแข้งซ้าย
โอ้ยโดนศอกครับจังหวะนี้ อ่าไม่สะทกสะท้านเลยครับยอดดอย โอ
โอ้้
กลับมาตามกันต่อครับกับ The Champion มวยไทยตัดเชือกคู่ที่สองของรายการครับมวยรอบรุ่นห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมครับสำหรับยอดดอยเมฆเจรกิจครับหรือว่าแก้วสำริดโอ้โห เริ่มมีรอยเลือดแล้วครับ กับทางด้านโบวี่ชอชนาทิพย์ผ่านไปแล้วสองยกครับ เดือดจริงๆครับอย่างที่บอกครับว่าไม่ควรกระพริบตาโอ้โหจังหวะแรกหมัดครับสาวกำปั้น
นี่ครับลำตัวสลับใบหน้าของยอดดอยนั้นทำงานได้ดีครับ
โอ
โอ้ยปักศอกเฉียวไปนิดเดียวครับดูครับโอ้ย
้ย
แต่ก็เรียกเลือดกำเดาได้ครับโอ้ย
นี่ครับจังหวะนี้ครับเต็มเต็มครับ โอ้โหแกงโอ้โหแกสับมาจากข้างบนเลยครับ
อืม นี่ครับโอ้กะเอาทีเดียวอยู่เลยครับ แต่ยอดดอยนั้นโดนเข้าไปแล้วยังเฉยๆยังคงเดินต่อ แม้ว่าเลือดกำเดาจะ ปรีออกมาจากทางจมูกนะครับ
อ่าตอนตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์นี่ต้องการตัวมากเลยครับสำหรับยอดดอยเพราะว่าเป็นนักลงทุนที่ดีครับ
อ่า <laughs>
โอ้โหประเภทถอยหลัง ไม่เป็นครับถอยหลังหกล้มครับ
อ่า
เดี๋ยวมาตามมันต่อวัดกันในยกสุดท้ายสามนาทีที่เหลือครับ ใครครับที่จะเข้าชิงกับเพชรศิริอสนิทพันธ์ครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วครับสำหรับสามนาทีสุดท้ายเดินแล้วครับทางนี้โบวี่
อ้าว โอ้วางซ้ายแล้วพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับโบวี่แต่ยอดดอยล็อกในตีตีใส่ลูกขยันครับยอดดอย ยอดดอยเบียดเข้าหาอีก โบวี่ขยับต่อยซ้าย
ถึงก่อนครับนี่ฮะ
โอ้ยแต่ละดอกแต่ละทีของโบวี่มาแต่ละทีนั้นเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
สวนหมัดของทางด้านยอดดอยเลยครับ อาวุธยาวกว่าครับแข้งซ้ายนี่ครับเตะไปกระเด็นเลยครับ
โอ้ย ยอดดอยเบียดเข้าไปตีตี
โอ้อย่าช้าครับอย่ายุบครับ
อ้าวขยับโอ้ยเจอแข้งซ้ายแล้วโบวี่ไม่หนีแล้วปักหลักแรกวางขวายอดดอยเบียดเข้ามาเจาะล่างแล้วต่อยหมัด้
โอ ย
โอ้ย
มาจังหวะนี้ครับ ศอกครับ
โอ้ย
เต็มเต็มอีกแล้วครับ ต้องนับเลยครับจังหวะนี้ โอ้
อ้าว
กรรมการนับแปดครับ
โบวี่เบียดเข้ามาโอ้ยเบียดจะปักศอกโอ้ยสวนเลย
มาชุดนี้ครับโอ้โหมีสับสอบมีต่อยหมัดโอ้ย
โดนเหมือนกันครับแม่
เข่าอ่อนเลยครับ
ชุด ชุดเหมือนกัน
โอ้ยโดนอีกแล้วพยายามจับนายตีซอยอาศัยลูกขยันครับสำหรับยอดดอยโบวี่โดนไม่ได้เหมือนกันครับ
อ้าว เอาเดินต่อครับยอดดอย โอ้ย
โอ้มวยคู่นี้ครับ สุดสุดจริงๆครับ
เอาวางแข้งขวายอดดอยเบียดเข้ามาอีกโบวี่
อ่า งัดไปโอ้ยทิ้งกับปั้นขวาครับพยายามจับใน
เอา
ต้องเดินครับ เดี๋ยวทางวัดแม่
ยอดดอยเดินเข้าไป พยายามเจาะล่างโบวี่ล็อกในไว้
เป็นฝ่ายเปิดเกมโอ้ยแข้งซ้ายของโบวี่ครับ
โอ้ย เอา ยอดดอยเบียดเข้ามาเจาะล่าง
อาศัยลูกขยันแล้วครับวงใน เปิดเกม
ยอดดอยเบียดเข้ามา
วางแข้งขวา
วางแข้ง
คืนไม่ได้โอ้ยทีต่อทีครับมากับแข้ง
เอา เอาเจอศอกสวนเลยครับแม่
โอ้สะบัดศอกซ้ายเต็มคางครับ
โอ้ย เอา โอ้เจอก็ไปสองนับเลยครับยอดดอยจะเอาคืนเบียดเข้ามาอีก โบวี่ได้จังหวะเลยครับวางแข้งซ้าย ยอดดอยเบียดเข้าไป
ตอนนี้เวลายังไม่หมดอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เดี๋ยวดูครับ โดนไปสองนับยกเดียว
โอ้ย
โอ้โดนแข้งซ้ายชะงักเลยครับสำหรับยอดดอย
เอา เบียดเข้าไป ยังพอมีเวลายอดดอยว่ายังไงโบวี่วางแข้งซ้าย
โอ้ ปิดท้ายกันด้วยแข้งนี้ครับ อากับอาการต้องบอกว่าเสียดายครับ
มันจริงๆนะครับมันจริงๆเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนกันนะครับ
สำหรับยอดดอย
เดี๋ยวแฟนมวยเฮดังๆกับผมนะครับเฮดังๆกับผมนะฮะ
ยกสามยกเดียวครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่พยายามเจาะล่าง
ดังๆนะ
โอ้ยสับซ้ายเต็มเต็ม นี่ครับโอ
โอ้้ยจุดพลิกเกมครับจุดพลิกเกมดูครับโอ้ย
นับแรกครับ
แล้วมาดู
โอ้โหเต็มครับ
ดูครับ โอ้
โอ้ยนี่ครับ
แล้วนี่จังหวะสุดครับอ่า ปัง
นี่ครับเห็นดาวเหมือนกั้นครับทางด้านโบวี่
โอ ย โอ
ทิ่มข้วาเต็มแรงเลยครับ
ยนี่ครับมา ลูกนี้ถ้า
แต่นี่ครับหันมาโดนศอกขวาอ่าศอกซ้ายครับโอ้โห จังหวะหลุดแล้วก็
โอ้ยโดนกระโดงคางพอดีเลยครับ
จามเข้าไปเลยครับ เออต้องบอกว่าตาลอยเลยครับสำหรับยอดดอยนี่ครับ
เออ โอ้ย
ไปฟังคำตัดสินครับ
ท่านผู้ชมครับเดือดจริงๆบอกแล้วครับว่าอย่ากระพริบตานะครับแฟนมวยทุกท่านครับสะใจไหม อีกทีหนึ่งสะใจไหม เอาล่ะท่านผู้ชมครับไปลุ้นโบนัสกันก่อนนะครับว่ามันมันแบบนี้แตกหรือไม่แตกครับ โอ้โห มุมน้ำเงินครับได้ซุปเปอร์โบนัสหนึ่งหมื่นบาทนะครับส่วนมุมแดงได้ ห้าพัน บาทปรบมือครับ ได้ทั้งสองคนครับสุดยอดฝีมือจริงๆเอาละมาดูการรวมคะแนนของคณะกรรมการกันเลยนะครับ และผู้ชนะนะครับและผ่านเข้าสู่รอบชิงเข็มขัด the Champion มวยไทยตัดเชือกได้แก่นักชกจากมุม มุมแดงโบวี่ ชอชนาธิปยอดนักสู้คนเหนือโลกเข้าสู่รอบชิงเข็มขัด the Champion muaythai ตัดเชือกนะครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องครับเราพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมามันกันต่อในยอดมวยมันประจำสัปดาห์ครับ